สวัสดีครับ ช่องฟาร์มสุขข้างเรินบายท่านนายพลนะครับ วันนี้เราพาท่านมาชม Red Oak นะครับ Red Oak นะฮะ ตอนนี้ Red Oak ก็อายุได้ ยี่สิบห้า วันเหมือนกันนะครับ อายุได้ ยี่สิบห้า วันนะครับ ตั้งแต่ เริ่มเพาะเมล็ดนะครับ จนเอาลงกล่องปลูกนะครับ ตอนนี้ก็อายุครบ ยี่สิบห้า วัน ก็ เติบโตก็โตไวตามเกณฑ์นะครับ นี่นะฮะ สีสัน สีสดมากนะครับ สีสวยมาก ครับ สีแดง สวยมากนะครับ อันนี้ผมถ่ายอตอนใกล้ค่ำแล้วนะฮะ ก็ เพื่อนๆจะ เห็นภาพมืดๆมัวๆหน่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ เป็น Red Oak นะฮะ Red Oak อายุ ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็ถือว่าโต ตามเกณฑ์นะครับ ถือว่าก็โตไวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบรากกันนะฮะว่า Red Oak ตัวนี้นะฮะ ระบบรากมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่นะฮะ ระบบราก นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ผมฉีดไตรโคเดอร์มานะครับ ทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ ฉีด ไตรโคเดอร์มาทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็สังเกตว่า น้ำผมนะครับ น้ำน้ำจะใสนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ เราวัดค่า พี เอช นะ ที่นี่นะฮะ เราใช้น้ำบาดาลนะครับ ก่อนปลูกนะครับ เราก็เอาน้ำขึ้นมาพักประมาณสองวันนะครับ เอาน้ำขึ้นมาพักสองวัน แล้วก็ ตอนที่เราเติมปุ๋ยนะครับ เติมปุ๋ยแล้วก็ปรับค่า พี เอช นะครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็ จะทำให้ท่านตัดปัญหาเรื่อง น้ำเป็นฝ้านะครับ ที่หลายๆคนเจอกันบ่อยนะครับ หลายคนถามเข้ามาใน ข้อความนะครับว่า ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเป็นฝ้าเนี่ย มีวิธีแก้ไขยังไงนะฮะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอาการ เป็นฝ้านะครับ ฝ้าผิวน้ำนะครับ เกิดจากค่า พี เอช นะครับ ที่มันสูงเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปรับนะครับ ปรับค่า พี เอช โดยการ ใช้กรดโซลิกนะครับ กรดโซลิกหรือว่ากรดน้ำส้มอะไรก็ได้นะฮะ เอามาปรับ ให้มีค่าที่เหมาะสมนะครับ ให้มีค่าเป็นกลาง ในการที่จะปลูก ผักได้อย่างดีนะครับ จะได้โตไวนะครับ นี่นะ กรีนโอ๊กนะครับ อายุ ยี่สิบห้า วันนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผม เอาผักชนิดไหนมาทดลองปลูกนะครับ ให้เพื่อนๆเม้นต์มาใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องฟาร์มสุขข้างเรินบายท่านนายพลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ได้อัปเดตพืชผักมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ